อะไรก็ง่ายนะครับ แค่คุณได้ใช้สิ่งนี้ครับผม สำหรับปี 2565 นี้นะครับ เป็นปีขานอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ แต่หลายคนยังไม่ทราบว่าปีขานนั้นมีคู่สมพงษ์หรือคู่มิตรสนิทสนมนะครับ คือปีกุลนั่นเอง ปีกุลหรือหมูนะครับ วันก่อนผมไปคุยกับสินแสท่านหนึ่งครับ สินแสบอกว่าปีนี้ปีชงคุณเต้ย แต่ไม่มีปัญหา ให้หาหมูมาติดตัวนะครับ ติดรถและตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพระเครื่องหรือเครื่องรางต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหมูนั่นเองครับ ก่อนเข้าเรื่องทำไมต้องหมูนะครับ อย่างที่บอกเมื่อปีเสือปีนี้นะครับ เป็นปีที่ดุพอสมควรนะครับ และเมื่อปีเสือปีนี้เป็นปีที่ดุพอสมควร และถ้าเขาเห็นคุณมีหมูติดตัวเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นพวกเดียวกัน ส่งเสริมให้การงานหน้าที่นะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ และเราจะมาแนะนำ5หมู 5 พระเครื่อง หรือเครื่องรางต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหมูหนึ่งเลยนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญเสาวภา เหรียญเสาวภาหรือเหรียญหมูนะครับ สร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็สร้างไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ เพียงแต่ว่าหมูที่ว่าเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากๆ มีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับ แล้วก็มี2แบบ มีทั้งลงยาไม่ลงยา แล้วมีหมูตัวเดียวกับหมู2ตัวด้วยนะครับ พวกนี้เล่นหาหลักแสนนะครับ อย่างที่2นะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ เขามีพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์หมู เขาเรียกว่าพิมพ์โบราณนะครับ หมูโบราณเนี่ยหายากมากนะครับ เล่นกันหลักแสนหมื่นปลายแสนต้นเลยนะครับ ถัดไปเป็นรูปหล่อที่เป็นเครื่องรางหมูยอดนิยม หลวงพ่อเสงวัดบางนาจังหวัดปทุมธานีนะครับ สร้างเมื่อปี 2521 นี่เอง จัดว่าเป็นพระใหม่อยู่พอสมควรนะครับ แต่เล่นหาหลักหมื่น หมื่นต้น พันปลายนั่นเองครับ อย่างที่ 4 นะครับ ถ้าคุณชอบเหรียญนะ ยังติดใจเหรียญอยู่ เหรียญนามปีนะครับ องค์พ่อจตุคามรามเทพ ปี 2532 มีครบ 12 ปีเลย แต่ปีนี้ถ้าคุณจะให้เหมาะอย่างที่ผมบอกก็หาปีหมูมาครองสักองค์ สุดท้ายนะครับ ทุกวันนี้หากันให้จ้าละวัน หมูหลวงพ่อคูณ ปี 2538 นะครับ พวกนี้มีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงกระไหลทองก็มี ทองคำนี่ตัวเป็นแสนนะทำเป็นเล่นไปนะครับ เนื้อเงินก็อยู่หลักหมื่น แม้แต่ทองแดงก็ยังขายกันหมื่นต้นๆนะครับ นะ และถ้าใครหาไม่ได้นะครับ หลวงพ่อทองนะ ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นแรกศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ ท่านก็ทำหมู ล้อเลียนอาจารย์ท่านไว้ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ล้อเลียนนะครับ ท่านทำไว้ให้คนหาเนี่ยหาง่ายขึ้น เพราะจะหาหลวงพ่อคูณเนี่ยก็เริ่มหายากสร้างน้อยมากนะครับ พ่อทองก็สร้างไม่เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหามาใช้กันติดตัวติดรถวางบนโต๊ะทำงานครับผม